พี่อ่ะจะทำให้แบบน้องๆเด็กๆจิ๋วๆทั้งหลายเนี่ยเห็นว่าแบบจริงๆอ่ะผมมีอำนาจเหนือเยอะครับผมไม่ได้กลัวเขาเขาต้องกลัวผม โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับวันนี้ครับผมจะมากอบกู้ชื่อเสียงของผมกลับคืนมาครับทุกคนคือหลังๆมาเนี่ยครับทุกคนผมกับน้องแนนอ่ะเวลาถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะผมจะโดนน้องแนนเขาดุตลอดเลยครับแล้วแบบพอผมดุมากๆเนี่ยชาวเน็ตชาว YouTube ชาวแบบคอมเมนต์เนี่ยเขาก็คอมเมนต์กันเยอะครับว่าพี่เป็ดเฮ้ยเสียฟอร์มว่ะเสียชื่อว่ะไหนบอกว่าพี่เฟี้ยวไหนบอกว่าพี่เจ๋งวะคุณโดนดุเยอะเหรอแบบพี่ดูเป็นคนกลัวแนนเหรอถามจริง
บางเวลาเออบางเวลา
เหรอ จริงพี่ไม่เคยกลัวเลยนะเว้ยคือเอาจริงคือตอนเนี้ยแบบผมคิดว่าหลายๆคนอ่ะน่าจะคิดกันเยอะแล้วแบบ feel แบบ feel พ่อกลัวแม่เออพี่อ่ะจะทำให้แบบน้องๆเด็กๆจิ๋วๆทั้งหลายเนี่ยเห็นว่าแบบจริงๆอ่ะผมมีอำนาจเหนือเยอะครับผมไม่ได้กลัวเขาเขาต้องกลัวผมมึงยิ้มเลยวะ <laughs> มึงไม่เชื่อกูเหรอเบบมึงไม่เชื่อพี่เลยเหรอ
นิดนึง
โอ้โหอ่ะก็เดี๋ยววันเนี้ยพี่รับให้น้องๆดูครับว่าพี่อ่ะสามารถสั่งอะไรแนนก็ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้มึงหัวเราะอะไรเบฟมึง <laughs> มึงหลายรอบแล้วอันนี้เรื่องจริงคือปกติเวลาเจอกันสั่งอะไรก็ได้หมดเลยนะเว้ยแนนหยิบนี่ให้พี่ดิแนนทำนู่นให้พี่ดิจริง
ผมว่าอย่างนี้คนดูเขาไม่เห็นภาพหรอกเออ
ๆเหรอ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูครับอ่ะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการโทรเรียกน้องแนนแล้วก็เก็บห้องไหมแหมพูดถึงเก็บห้อง คอมเมนต์ดุเดือดเหลือเกิน คือคลิปล่าสุดเนี่ยคอมเมนต์เยอะมากแล้วแบบพอคอมเมนต์เยอะใช่ป่ะกูแบบเฮ้ยคนแม่งชอบคลิปนี้บอกคนชมเยอะเข้าไปอ่าน <laughs> ด่ากูยับเลย <laughs> พี่เพชรทำไมต้องให้เขาเก็บห้องมือนี่ด้วยพอเก็บห้องแล้วแบบมันนึกถึงคนนู้นทำไมต้องเอามาทำเหมือนกันคือแบบเรื่องเรื่องมันจบไปแล้วก็คือแบบคืออดีตอ่ะมัน กูจะพูดไงดีวะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาโทรหาน้องแนนก่อนเดี๋ยวน้องแนนมาห้องบอกว่าอะไรดี
เก็บห้องกันหน่อยก็คงจะมาหรอก
ไม่มาหรอกล่าสุดใช้มุกมีของกินไปแล้วคิดถึงมาหาหน่อยดู Netflix เปล่า
ปิดเครื่องหนีเลย
คือถ้าโกหกอ่ะเขาจะแบบโกรธอะไรถ้าเราโกหกเยอะใช่ป่ะเราต้องบอกว่าแบบเฮ้ยคิดถึงมาหาหน่อยไม่มีอะไรมาก
ถ้าเขาไม่มา
เขามาง่ายๆคนคิดถึงกันก็พูดความจริงเลยไม่ต้องโกหกไม่ต้องมาอ้อมค้อมถูกไหมฮัลโหลครับ
ที่แบบว่านี่ค่ะ
อ่ะเอ้ยเอ้ยมึงมึงใครอ่ะเสียงเป็นไรอ่ะ
ว่ายังไง
เอออันนี้เมื่อเมื่อกี้ใครครับน้องแนนอันนี้น้องแนนเมื่อกี้ใครอ่ะ
ทำไมคะ
เมื่อกี้เสียงสองเหรอ
ใช่
เออน้องแนนครับ
หืม
คิดถึงมาหาหน่อย
อะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากครับคิดถึงเดี๋ยวไปรับไปกินข้าวกัน
เมื่อไหร่
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงครับ
แล้วทำไมไม่บอกล่วงหน้าอีกแล้วอ่ะ
คือความคิดถึงมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนความรักเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนครับความรักอ่ะ
ขอไปอ้วกกันได้ปะ
ท้องเหรอ อ่ะเดี๋ยววันครึ่งชั่วโมงเจอกันเดี๋ยวพี่ไปรับ
โอเค
โอเคครับเห็นไหมครับง่ายๆดูไว้ไม่ต้องอ้อมค้อมคิดถึงบอกคิดถึงจบเราต้องตรงๆครับอย่าอ้อมค้อมเยอะอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวไปรับน้องแนนก่อนละกัน
ทำให้ทุกคนดูว่าพี่ไม่ได้กลัวใช่ไหม
มึงว่ากูกลัว
ผมแค่ไม่เชื่อ
ถามจริงพนันกันเปล่า
เฮ้ยเอาจริงดิ
ถ้าเกิดว่าแนนไม่ทำตามที่พี่สั่งเดี๋ยวเดือนหน้าโบนัสออกใช่ไหมกูให้โบนัสมึงเลยสองเดือน
เฮ้ยสองเดือนเลยเหรอ
แต่ถ้าเกิดแนนทำไม่มีโบนัสนะเอาเปล่า
ผมว่าแนนไม่ทำ
อ่ะโอเคเอาเอามั่นใจนะ อ่ะมึงพูดกับกล้องมึงมึงไม่โกนหนวดโกนหนวดมั่ง
ได้ได้ครับ
อ่ะมึงพูดกับกล้อง
ถ้าเกิดแนนทำนะทุกคนผมอดโบนัสแต่ถ้าเกิดแนนไม่ทำผมได้สองเดือนเต็มๆโอเค
อ่า สองเดือนเลยวะเดี๋ยวมากูจะอ้อนวอนกูจะไม่สั่งเด็ดขาดน้องแนนครับช่วยเก็บห้องให้หน่อยครับผมโอเคตอนนั้นแต่อันดับแรกเนี่ยคือตอนเนี้ยมันยังรกไม่พอเราต้องทำให้รกๆไงเดี๋ยวแบบคืออันเนี้ยมันรกน้อยไปคือผมเชื่อว่าแนนทำให้ผมเพราะว่าน้องแนนน่ะน่ารักน้องแนนเขาแบบเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนครับ
นี่พี่มั่นใจมากเลยนะว่าแนนจะทำ
น้องแนนเขาแบบเขาเต็มใจเป็นแม่บ้านแม่เรือนเว้ยอ่ะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเซตห้องให้มันดูแบบรกๆแล้วเจ้ามิโนรุจริงๆแบบคือทำให้รกไม่ค่อยเก่งปกติทำแบบให้สะอาดเก่งมากกว่า ดูเนียนไหม อ่ะเท่านี้แล้วกันถ้าลงกว่านี้มันจะเก็บลำบาก <laughs> save ไว้เผื่อน้องแนนไม่เก็บกูต้องเก็บเองอ่ะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรับน้องแนนกันดีกว่าแต่ว่าครับทุกคนก่อนที่เราจะไปรับน้องแนนเนี่ยเดี๋ยวเรามาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนดีกว่าผมจะทาโรลออนครับเพื่อที่แบบจะให้แบบมันแบบมันหอมๆอ่ะใช่ป่ะอ่ะนี่เลยครับทุกคนผมไปเจอเจ้านี่มาครับนี่เลยครับผมทุกคน Exit Ultra Blue Roll On ครับคือเจ้าโรลออนตัวเนี้ยกลิ่นดีมากครับกลิ่นหอมมากคือหลังจากที่ผมใช้เจ้าตัวเนี่ยครับทุกคนผมแบบมีความมั่นใจทั้งวันเลยครับและที่สำคัญเนี่ยมันเย็นสบายด้วยครับแล้วลดเหงื่อด้วยเราต้องทาก่อนไปเจอน้องแนนครับเอ๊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 บข้างด้วยต้องสองข้างจะได้แบบมั่นใจไงเวลาเจอเขามาครับทุกคนคือตอนเนี้ยผมเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วครับเท่านี้ผมก็พร้อมเจอน้องเขาแล้วนะแต่ว่าอยากจะเพิ่มอะไรที่แบบพิเศษอีกนิดนึงคือแบบอยากเพิ่มความหอมมากกว่าเนี้ยเพราะฉะนั้นครับผมจะใช้น้ำหอมด้วยครับทุกคนนี่ครับอันนี้เป็นของ Exit นะครับชื่อเต็มเนี่ยก็คือ Exit Ultra Blue Perfume ครับอ่าเดี๋ยวเรามาฉีดน้ำหอมกันเลยวิธีการฉีดน้ำหอมที่ถูกต้องนะครับเราต้องแบบฉีดตรงนี้ไว้ประมาณสี่สิบห้าองศา
ไป
กู ช่วงนี้กูพูดไปเรื่อยกูโดนกูอยู่คนเดียวนานเล็งไปที่อกเห็นป่ะที่อกเหนือหัวนมนิดนึงเล็งไปครับ นี่สองข้าง แล้วก็ไปซอกคอนิดหน่อยครับทุกคนตรงซอกคอ โอเค อย่าขโมยนะของดีอ่ะหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงใช้แบบสินค้าของ Exit นะครับคือต้องบอกเลยว่าสินค้าของ Exit Series นี้เนี่ยมันดีจริงๆครับทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีของ Philo X ครับคือไอ้เจ้า Philo X เนี่ยมันมีหน้าที่ในการดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามเว้ยทุกคนถ้าพูดง่ายๆก็คือแบบเราใช้แล้วเนี่ยเราจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับจะทำให้แบบเพศตรงข้ามเนี่ยสนใจเรามากยิ่งขึ้นคือผมเชื่อเลยครับว่าวัยรุ่นผู้ชายหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแบรนด์ Exit ครับแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะเนี่ยดูโลโก้เขาเห็นไหมเนี่ยโลโก้ใหม่เขาครับดูทันสมัยมากกว่าเดิมไหมครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สองอันนี้นะยังมีสองตัวนี้นะครับทุกคนอันนี้เป็นโคโลนนะครับ Exit Ultra Blue Cologne นะครับแล้วก็ Exit Ultra Blue Deodorant Powder นะครับตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวแรงครับหรือว่าวันไหนถ้าแบบเราออกไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบเหงื่อออกเยอะๆอะไรเงี้ยบอกเลยว่าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับทุกคนคือมันจะเป็นแบบแป้งเนื้อเนียนๆครับแล้วมันก็จะมีแบบความเย็นของเมนทอลอะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้แบบตัวเราแบบแห้งสบายไปทั้งวันได้เลยครับตัวนี้ดีมากมาก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเจอน้องแนนเลยละกันเดี๋ยวขอตัวไปรับน้องแนนก่อนครับตอนนี้มั่นใจขึ้นมากแล้วเจอกัน ตอนนี้น้องแนนอยู่ในห้องเราแล้วครับคือกูให้คนรอพร้อมยัง กูว่าเขาด่าแน่คือแบบมึงดูดิถ้าเข้ามาแล้วแบบเจอเสื้อวางอย่างเงี้ยแล้วตามพี่โนรู้อย่างเงี้ยกูว่าเขาบ่นป่ะอะไรครับ
อะไรอ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับผมอ่าเข้ามาเลยครับผมไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ
มีอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับมานั่งนี่เลยครับนั่งนี่เลยครับ
ทำไมสภาพห้องเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้แม่บ้านเข้ามาแล้ว
แม่บ้านเข้ามาแล้วเหรอ
เอาเข้ามา
สงสารแม่บ้านนะ
นั่งนั่งครับผมนั่งครับนั่งครับ
นี่ตั้งแต่ว่าอะไรเนี่ย
เมื่อคืนไม่นานหรอกสิบสี่ชั่วโมงเอง
ทำไมไม่ทิ้งอ่ะ
ไม่ต้องกปรกหรอกคือนี่เป็นคลิปมาเรามาสัมภาษณ์ง่ายๆสัมภาษณ์แบบความรู้สึกเฉยๆเลยครับง่ายๆขำๆคิดว่าห้องพี่รกปะ
สัมภาษณ์อะไรอ่ะ กล้า ยังกล้าถามอีกเหรอไม่ไม่ลกเลยสะอาดมาก
ประชดปะเนี่ย
ก็ดูก็รู้ป่ะคราวที่เราสะอาดกว่าป่ะ
พูดถึงครั้งนี้แล้วคนคอมเมนต์ด่าพี่เต็มเลย
ด่าทำไม
แบบว่าเนี่ยใช้พี่แนนแบบเก็บห้องนู่นนี่นั่นสุดท้ายพี่ใช้เก็บจริงไหม
ไม่จริง
เออคือผมไม่เคยใช้แบบแรงน้องแนนเลย
พี่เป็ดแค่พูดเฉยๆ
พูดเล่นใช่ไหม
พูดเล่นพูดเล่นบอก
พูดเล่น เนี่ยแต่คนเขาจริงๆมีคอมเมนต์นึงเจ็บมากเขาบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินหนี
เราพูดเล่นบอกว่า อะไรวะ
เขาบอกหินหนี
ไปไปไหนอะ
หนีไปไหนไม่รู้คนคอมเมนต์พี่เลยแบบอยากให้แบบเรามาเคลียร์กันไงว่าเออจริงๆคือผมไม่เคยแบบสั่งแนนแบบเฮ้ยแนนเก็บให้หน่อยอะไรเงี้ยใช่ผมไม่เคยสั่งคือคนคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยพี่เป็ดกลัวพี่แนนเหรอถูกไหม
อ่า <laughs> ก็ไม่นี่
พี่พี่กลัวจริงปะ
ก็ไม่นี่พี่
ใช่ป่ะผมเคยกลัววะแล้วแบบมีคนคอมเมนต์เลยตั้งแต่บอกว่าแบบพี่แนนตายพี่แนนก็เปลี่ยนไป
ดู
เก็บไปคิดมากเหรอเราคิดมากเหรอ
ไม่ได้คิดมากเออเกิดใหม่แล้วไงตอนนี้เกิดใหม่แล้ว
หรอ
แนนโนให้เป็นแนนโน
อ๋อเนี่ยคือว่าเนี่ยพี่จะมาโชว์ให้เด็กๆเห็นคือมันเป็นแค่คอนเทนต์ครับดวนที่ผมแบบมานั่งแบบคุกเข่าอะไรเงี้ยคนอะไรจะไปนั่งคุกเข่ามีเหรอเก็บห้องโชว์หน่อย
อะไร
เก็บห้องโชว์หน่อย
ห้องรกพี่ก็เก็บนี่
ดูไว้เด็กๆดูไว้
ไม่แล้วพี่ถอดเสื้อผ้าอย่างนี้ไว้ทำไมอ่ะ
ก็พี่เข้าห้องมาพี่ก็ถอดเลยเดี๋ยวให้ทำให้ดูปะล่ะ
เอาดิเอาดิ น้องๆอยากดู
ไม่ได้ไม่ได้
เก็บเองได้นี่มันไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายหรอก
ไหนต้องเก็บ
เพราะอะไรอ่ะทำไมเราต้องเก็บอ่ะ
ไหนต้องเก็บ
ทำไมเราต้องเก็บอ่ะ
ไอ้เบฟมึงอะไรไหนต้องเก็บ
เห็นไหมพี่เป๊บอกพี่ยังไม่ต้องเก็บ
ไหนต้องเก็บไหนต้องเก็บโชว์ความเป็นแม่สีเรือนหน่อย
ไม่ปกติอยู่ห้องแนนก็ชอบเก็บห้องนะแต่ว่าก็ห้องแนนไง
ใช่พี่รู้ใช่น้องแนนเป็นแม่สีเรือนผมรู้เขาเรียกว่าอะไรถ่ายทอดให้คนดูว่าแบบเออเนี่ยน้องแนนเป็นคนแบบรักความสะอาด
แล้วพี่รักความสะอาดไหม
รักพี่ก็รักเสียเงินด้วย
เสียเงินอะไร
ไม่ทำจริงเหรอไม่ทำจริงเหรอบ้ามาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ทำไม่ทำนี่ไงเปลี่ยนบ้างไงน้องๆอยากว่าพี่ทำแล้วมันจะเป็นยังไงพี่ต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าพี่ทำเองได้
ไม่ไหวแล้วอ๋ออ๋อ ไม่ทำใช่ไหม
ใช่ไหม อะไร
ไอ้เบฟมันจะหัวเราะดิกูไม่มีทางเลือกแล้วคนไม่มีทางเลือกช่วยนิดนึง
ไม่ เดี๋ยวแนนตามใจพี่ก็เคยตัวไม่เอาเดี๋ยวพี่ก็ต้องให้แนนทำตลอดตลอดแนนไม่ทำ
พี่เคยใช้แนนทำอะไรเยอะแยะ
เยอะเยอะมาก
ไม่ ยังไม่จบเลย
เยอะ
ยังไม่จบ
ไม่ไม่เดี๋ยวสอนให้ก็ได้
ไม่โสดทำไปแล้ว
ถ้างั้นทำไปแล้วก็ดีดิเพราะจะได้สะอาดไงเวลาถ่ายคลิปคนจะได้อยากดูเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพี่เป็ดทำความสะอาดกันนะคะทุกคน
มึงอารมณ์ดีตรงไหนวันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรอารมณ์ดีอะไรถูกไหมเหรอถูกไหมเหรอ
ต้องทำแล้วแหละนันนันทำอย่างเงี้ย
วันนี้วันนี้พูดเยอะจังวันนี้พูดเยอะจังเยอะจัง
ต้องทำแล้วละอะไรไม่ดีหรอพูดมากก็ไม่ดีพูดน้อยก็โดนบ่นทำตัวยากว่ะช้าเร็วเดี๋ยวมันเย็นแล้ว
พี่ถอยไม่ได้เนี่ยพี่ถอยไม่ได้
ไปเร็ว
พี่พี่ถอยพี่ถอยไม่ได้จริง
ทำไมถอยไม่ได้อะ
พี่ถอยไม่ได้จริงคือแบบเอาจริงพี่ไม่คุกเข่าให้ใครเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
ถ้าไม่ใช่พ่อแม่พี่ไม่เคยสัมผัสล่าสุดพี่ไปเข้าค่ายธรรมะที่โรงเรียนมปลายอ่ะเขาให้นั่งแบบคุกเข่าผู้ชายนั่งอย่างนี้ใช่ป่ะพี่สวดมนต์งี้นะจริงอ่ะพี่สวดมนต์งี้นะจริงอ่ะจริง
แล้วก็ คนบาป
ก็เออพี่บาปพี่คนบาปหนานะข้างบน
ไม่เก็บพี่ต้องเก็บเอง เรียบร้อยจังเลยอ่ะพี่ไม่เก็บเดี๋ยวครั้งหน้าเก็บให้
พูดแล้วนะ พูดแล้วกล้อง
เดี๋ยวครั้งหน้าเก็บให้ไงครั้งนี้พี่เก็บไปก่อน
สัญญา
อืมอืม
สัญญาแต่ถ้าครั้งนี้กูเก็บกูก็เสียเงินมึงดิไม่คือคือบอกกันว่าพนันกันพนันว่าแบบถ้ามาแล้วแนนเห็นห้องรกอะแนนจะเก็บหรือว่าจะให้พี่เก็บ
แล้วพนันว่า
อยากรู้ผลทำไมแนนไม่เก็บให้พี่ทั้งที่แบบเราชอบทำความสะอาด
ก็อยากให้พี่ได้ทำเองบ้างไงก็จะได้เป็นผู้เป็นคนกับเขา
แต่ครั้งหน้าทำ
ไม่ เขาไม่เคยเห็นพี่ทำเองไง
โอเค ประหยัดไปเจ็ดร้อย
แต่พี่ต้องเสียอีกสองเดือนนะ
อะไรนะ หลายหมื่นอยู่นะ
สบายแล้ว
แล้วคือจริงๆคือรู้ว่าห้องอ่ะจริงๆมันไม่ได้รกเลยเว้ยพี่ไปเอาโยนโยนอะไร ไม่คิดไงว่าสุดท้ายพี่ต้องเป็นคนเก็บเอง
ก็สมควรแล้วแหละ ไม่ไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอ
เก็บตรงไหนบ้างครับ
ไม่ใช่ นี่คือก็ยังไม่ได้ซักผ้าใช่ไหม
ไม่มันมันมันโควิดไงแบบไม่ได้ออกไปทางไหนเลย
ไม่เกี่ยวซักผ้า
ซักเองมันไม่สะอาดซักเองมันไม่หอมคือการซักผ้ามันต้องใช้ skill ด้วยไม่ใช่ใครๆก็ซักได้ซักเป็นเหรอซักเก่งปะ
ไม่เก่งไม่เก่ง
เออสะอาดแล้ว
ตัวนี้ต้องเคลียร์ให้หมดเลย
เราก็ต้องเก็บให้เขาดูนะครับ ดีนะจริงๆอ่ะกูกะเอาตะกร้าผ้าแล้วมาแบบเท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 แล้ว
เออพ่อบ้านพ่อเรือนเป็นไงก็ไม่เห็นยากอะไรเลยก็เก็บได้ปะแค่นี้เอง
อืม สาวๆชอบพี่
เออใช่ต้องแบบ
มึงได้ตังค์แล้วนี่ไอสัตว์
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
แม่ทำข้าวให้กิน
ทำไมกินไม่หมดอ่ะ
ไม่อร่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ด่า ไม่มันอิ่มมันอิ่มแบบช่วงนี้กินน้อย
เก็บดิมายืนอะไรอ่ะ
นี่ไงสะอาดแล้ว
นี่ถุงเท้าด้วยอะไรวะ
ถุงเท้าไว้ใส่วันหลัง ยัง
นี่พี่ไปเก็บต่อนู่นเสื้อไปตากอะไรตรงนู้นน่ะ
อ๋อไม่อันนี้พึ่งพึ่งไม่อ้างเลยเดี๋ยวไปหาผู้อ้าง
พี่เบสอยาก
เรียบร้อยแล้วครับสะอาดครับ
เนี่ยแล้วนี่ไม่แช่เย็นเหรอแบบไม่เย็นเหรอ
ช่วงนี้เจ็บคอ
เป็นโควิดเหรอ
ลืมแช่
นี่คืออะไรอ่ะ
พริกไงพริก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 กระเทียมไงพริกกระเทียมถ่ายคลิปวันนั้นแล้วลืมทิ้งเดี๋ยวตัดให้กูเท่ๆนะ
ไปเก็บให้มันเป็นที่มันก็น่าอยู่แล้วก็
มันน่าอยู่เลยถ้ามีเธอ หมาใจเรียบร้อยเป็นไงครับทุกคน
ยังไม่เรียบร้อยนี่เรียบร้อยแล้วเหรอแค่โต๊ะตรงนี้เองนะนี่คือแบบให้เก็บทั้งห้องนี่ก็คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะกว่าจะแบบ
ไอเบฟกลับบ้านไปเดี๋ยวกูสั่งสอนเขาหน่อยเขาพูดเยอะออกเนี่ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อีกแล้ว เป็นเด็กไม่น่ารักเลย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนด่า เนี่ยเราไปกองตรงนั้นไม่เก็บ
กูไม่น่าทำคลิปนี้เลยวะไม่มีใครนับถือกูแล้วหมดแล้วภาพลักษณ์ ไม่อยากตรงไหนวะ
ทำไมเป็นคนเนี้ย
เป็นไงบ้างครับ skill การทำความสะอาดพี่
ก็ดีก็เห็นไหมก็ทำได้น่ารักมากค่ะ
ธรรมดาครับน้องก็ธรรมดาครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ภูมิใจไหม วันนี้ไปทำอะไรมาฉีดน้ำหอมหรอ
ใช่ครับ
ได้กลิ่นตั้งแต่บนรถแล้ว
อันนี้น้ำหอมใหม่ของ Exit
หอม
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 หอมหอม
หอมหอมจริง อยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นอยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่น
คือเมื่อเช้าก่อนไปรับแนนอ่ะพี่จัดเต็มเลยพี่ทาทั้งโรลออนทั้งแบบน้ำหอม perfume เลย
ทำไมอะ ไม่อาบน้ำหรอ
ไม่ใช่จะได้แบบ first impression อ่ะเข้าใจว่าดึงดูดอ่ะอันนี้จะเป็น
อ๋อ
Exit Ultra Blue Cologne ครับอันนี้ก็หอมกลิ่นเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้จะกลิ่นเบากว่าเพราะเป็นโคโลนคือมันดีมากขนาดเมื่อกี้พี่เก็บของใช่ไหมเหงื่อออกอ่ะตอนนี้แบบกลิ่นตัวยังหอมอยู่เลยอ่ะถ้านะครับใครเนี่ยอยากเพิ่มความมั่นใจพร้อมใกล้สาวๆเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับมีขายที่ร้านค้าทั่วไปแล้วครับแล้วก็ออนไลน์กันด้วยก็ลองไปหากันมาดูได้ก่อนจากกันขอพูดอะไรนิดหน่อยแล้วกันอยู่กับปัจจุบันครับทุกคนอย่ายึดติดกับอดีตอดีตที่มันไม่ดีอะไรที่แบบมันเลวร้ายมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเรามาอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับไม่อยากให้แบบคอมเมนต์แบบตีกันอะไรเงี้ยต่างคนต่างอยู่ซึ่งแบบจริงๆผมหนักใจนะจริงๆผมผมหนักใจนะคือแบบเอาง่ายๆคือตอนนี้ผมแบบไม่ได้เก็บเรื่องแบบอดีตมาใส่ใจแล้วครับเพราะว่าถือเป็นประสบการณ์อะไรที่มันไม่ดีก็จำไว้เป็นบทเรียนส่วนอะไรที่ดีเราก็แบบเก็บไว้ครับประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะเข้าใจกันนะผมไม่อยากพูดอะไรเยอะ
อย่าเศร้าดิ
อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดครับเข้าใจป่ะเดี๋ยวกูพูดคนไม่เข้าใจอีกปัจจุบันเลยเฮ้ยปัจจุบันอะไรครับก็เออเท่านี้ครับคลิปนี้เออโบนัสผ่อนได้ป่ะ โบนัสผ่อนได้ป่ะผ่อนไม่ได้
ทำแน่นทำแน่นทำแน่น
ไม่ได้เราต้องให้เป็นก้อน
มึงหัวกันปะเนี่ย มึงหัวกันใช่ไหม
ได้เป็นก้อนพี่ได้ยินเปล่าไม่ใช่
มึงหัวกันใช่ป่ะ
บ้า
กูว่าแล้วแปลกๆมั่นใจเหลือเกินมึงอ่ะอยู่ดีเอาโบนัสมาเข้าสู้มึงมึง
เรื่องอะไร
ไม่ใช่
มั่นใจเหลือเกินได้เท่าไหร่
เท่าไหร่อะไรอ่ะพี่เบลคนละครึ่งนะ
ครับผมสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนสัตว์โดนหัวบ๊ายบายครับอดีตคืออดีตปัจจุบันคือปัจจุบันกระจายได้ไหมย่อย
เนี่ย